ออกซื่อสักที นะครับ วันนี้เขียนเพลงไว้หนึ่งเพลงสดๆร้อนๆพอลงจากกรีดยางไม่รู้ทำไร เอามันสักเพลงแล้วลองวางกันเลยครับเป็นกำลังใจให้กับชาวบินล่าทุกคนครับ ด้วยความรักและหวังเวิร์ดสงสารตัวผมกันนั่นแหละ ลองรับฟังรับชมครับ เขียนไม่รู้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลงดี ลองฟังกันดูก่อน พอฝนมันแรงยางใบแดงหมดแรงชาวสวน หกโลรอยหนังคอยคร่ำครวญเป็นชาวสวนพวกเราเศร้า ใจ แต่ก่อนแปดสิบ รีบยิบนกวีดเร็วไว บินลาต้องมาช้ำใจ เพราะอะไรใครเล่าเศร้าตรม เฮซองโลรอยเศร้าซอยกันนักโยแล้ว ตอนนี้ยังคงกินแหวเจ็ดโลแล้วหลายวันผ่านมา เป็นขี้ยางพรอก ค่ายน้ำสกสกเข้าว่า เจ็ดโลรอยน้ำย่อยออกตา แล้วยังว่าต้องหักเปอร์เซ็นต์ ร้อยโล โอ้โหยังเหลือแปดสิบ ส่วนอีกยี่สิบ กว่าสิบเป็นค่าน้ำปน หอยใจลอยใจลอยงอยเหงาเศร้าตรม ยังเหลือแปดสิบกลมกลม ทุกระทมตรอมตรมบิลลา